ซื้อรถแถมประกันพรบไหมคือรถเนี่ยมันจะไม่เหมือนป้ายแดงตรงที่ว่าพรบป้ายแดงเนี่ยเขาจะแถมพรบภาษีเพื่อจดใหม่แต่รถบางคันเนี่ยครับพี่จ๋ามันมีภาษีอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันมีภาษีอยู่แล้วถ้าสมมุติมันไม่ขาดผมจะแถมให้พี่ยังไงในเมื่อผมไปต่อไม่ได้ไปต่อขนส่งก็บอกว่าภาษีเถื่อนเนี่ยแต่ถ้ามันใกล้ขาดนะครับใกล้ขาดอย่างนี้มีนา67อันนี้ขาดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยผมจะต่อให้พี่ถึงมีนา68ใช่ป่ะปีนี้67ใช่ไหมถ้าจัดไฟแนนซ์คันนี้พี่จะได้มีนา68ไม่ใช่ว่าเดือนนี้เดือนพฤษภาพี่จะพฤษภา68เป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมมันเป็นไปไม่ได้ถูกต้องไหมเพราะว่าภาษีมันไม่ขาดผมจะไปต่อให้พี่ยังไงพี่จะเอา12รอบเดือนอ่ะมันไม่ใช่บางอันก็ได้3เดือนบางอันก็ได้6เดือนบางอันก็ได้9เดือนบางอันก็ได้12เดือนขึ้นอยู่กับวันที่มาซื้อรถแล้วก็รอบพรบของเขา นะครับแต่ถ้ามันเหลือเดือน2เดือนตามกฎหมายมันต่อได้ผมต่อให้แต่ถ้าเกิน3เดือนนะครับถ้าเกิน3เดือนพี่อาจจะโชคร้ายหน่อยก็คือ4เดือนหมดแล้ววะ3เดือนหมดแล้ววะตรงนี้พี่ต้องไปต่อเองผมจะต่อให้พี่ไม่ได้เรื่องของภาษีพรบกฎหมายเขาให้ต่อได้ไม่เกิน3เดือนพี่ลองคิดดูถ้า6เดือนต่อได้7เดือนต่อได้พี่จะเจอรถแฝดเต็มท้องถนนเลยเพราะคนต่อภาษี2รอบอันนี้ไปแปะอีกคันนึงซื้อวีออสผีมาอีกคันนึงมาแปะ2คันกฎหมายเขาล็อกไว้ห้ามเกิน3เดือนถึงจะต่อได้ทีนี้พี่จะมาบอกว่าเฮ้ยต่อให้หน่อยกูจะเอาอีกรอบนึงไปซื้อป้ายแดงมาไม่เข้าใจรถมือสองไงพอไม่เข้าใจปุ๊บจะเอาอย่างเดียวทะเลาะกันนะทะเลาะกันโพสต์ด่ากันว่าไม่แถมไม่แถมแถมจะแถมส้นตีนแล้วมาแถมไม่ได้นะตามกฎหมายมันแถมไม่ได้3เดือนเท่านั้นถ้าวันนี้เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวเดินหาให้เมื่อกี้เจอแวบๆอ่ะอย่างนี้กรกฎาคมอันนี้ลัคกี้เลย6กรกฎาคมปีนี้6กรกฎาคมผมต่อให้พี่ไปเลยกรกฎาคมปี68พี่มาออกรถกับผมเดือน5ไอ้คันนี้พี่โชคดีเลยได้1ปี2เดือนได้ผมให้แต่ถ้าเกิดเป็นกันยายนผมจะต่อยังไงเดือนนี้เดือน5ไปต่อขนส่งก็ไล่กลับบ้านบอกภาษีไม่ขาดมึงต่อทำไมมึงมีรถแฝดเหรอภาษีเหลือตั้ง4เดือนมึงต่อทำไมเขาก็จะไล่ผมกลับบ้านต่อให้ไม่ได้ลูกค้าก็ใบแบกรับพอ4เดือนหมดโอ้ยร้านนี้ไม่ใจเลยเฮียเทพไม่ใจเลยไม่ต่อภาษีให้แม่งเอารถไปใช้ตั้ง6 4เดือน5เดือนภาษี 2-3 พันบาทไม่มีปัญญาจ่ายภาษีพันเดียวพรด600ไม่มีปัญญาจ่ายมาทะเลาะกันน้อยอกน้อยใจด่าเฮียซะงั้นนะเข้าใจกันไหมเข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะแล้วแต่รอบแล้วแต่คันเราไม่ได้เก็บตังค์เราแถมเราไม่ได้เก็บตังค์ถ้าป้ายแดงพี่โดนภาษีพรบแต่ถ้าเป็นของผมพี่ไม่ได้โดนเราแถมตามรอบของมันนะครับ